สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ เรามี iPhone ทุกรุ่นนะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดู รวมไปถึงการอัปเดตราคาของ iPhone ในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องรีวิว iPhone 2 รุ่นกันนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ฝากทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone ในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็อยากจะเช็คราคาก่อนซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับเรามีมารีวิวให้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ คลิปของเราจะลงในช่วงเวลาเย็นๆนะครับวันเว้นวันยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่ก็เป็น iPhone หลายรุ่นเลยนะครับที่เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตราคาให้นะครับราคาสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดี๋ยวรับรองว่ามีมาให้ดูกันครบทุกรุ่นนะครับสำหรับ iPhone ในรุ่นที่ท่านสนใจ หรือว่าท่านอยากจะดู iPhone รุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ ถามว่าทำไมผมถึงนำ iPhone หลายเครื่องนะครับมาวางให้ท่านได้ดูกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone ทุกรุ่นนะครับท่านสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้จากเรานะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ LINE แอดด้านล่าง มาให้ท่านได้กดเข้าไปดูรายละเอียดไปสั่งซื้อกันนะครับเมื่อท่านกดเข้าไปแล้วก็จะมาเจอรายละเอียดตามหน้านี้เลยนะครับเรามี iPhone หลายรุ่นนะครับไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกัน มีทั้งเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับแล้วก็เครื่องไทยแท้จะเป็นประกันจากเราเองนะครับ1ปีเต็มแล้วก็จะมีตั้งแต่รุ่นเก่านะครับจนถึง iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ iPhone 12 ราคาก็จะต่างกันไปนะครับถ้าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องไทยแท้ราคาก็จะถูกลงนะครับซึ่งผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านสามารถเลือกได้นะครับว่าท่านอยากจะซื้อแบบไหน มีงบจำกัด มีงบน้อย แล้วก็อยากจะลองซื้อ iPhone นะครับผมแนะนำเป็นเครื่องไทย เรามีประกันให้ 1 ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าซื้อไปแล้วภายใน 14 วัน เครื่องมีปัญหาเราเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ทันทีนะครับนี่เป็นทางเลือกให้ท่านได้สั่งซื้อกัน แต่ว่าถ้าท่านอยากจะซื้อเครื่องศูนย์ไทยก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อจากเราได้ หรือว่าจะสั่งซื้อจาก Lazada หรือว่า Shopee เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้สั่งซื้อกันนะครับท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยสำหรับ iPhone 12 mini นะครับ 22,500 บาทนะครับส่วน iPhone 12 ก็ประมาณ 28,500 ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะครับส่วน iPhone 8 Plus ก็ประมาณ 12,500 บาทนะครับ iPhone 7 Plus 8,900 iPhone 10 13,900 แล้วก็จะมีรุ่นต่างๆอย่างไรแล้วฝากทุกท่านเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับเรามีแอดมินไว้คอยตอบคำถาม ท่านมีข้อสงสัยอะไรก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับสอบถามจากแอดมินได้โดยตรงนะครับนี่เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่นำมาแจ้งให้ท่านที่สนใจอยากจะสั่งซื้อ iPhone จากเรานะครับยังไงเข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนได้ ส่วน iPhone 2 รุ่นที่ผมจะนำมาแกะกล่องรีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องจากเราเองนะครับนั่นก็คือ iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone 6s Plus นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมนำตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์มาแกะกล่องรีวิวให้ท่านดู ถ้าท่านชอบหรือว่าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ iPhone 8 Plus กันก่อนนะครับ สีที่ผมนำมาแกะกล่องรีวิววันนี้ เป็นสีที่ผมยังไม่เคยนำมารีวิวเลยนะครับ นั่นก็คือ iPhone 8 plus สีแดงนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มืออยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวเครื่อง ซึ่งผมก็ได้แกะออกมาแล้วก็ทดลองดูแล้วนะครับ มีการติดฟิล์มแล้วเรียบร้อย ใครที่สนใจอยากจะซื้อเครื่องรีวิวราคาถูกก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไปดูอุปกรณ์ของ iPhone 8 Plus เครื่องนี้กันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นหัวชาร์จ เป็นแบบเล็กๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหูฟังแล้วก็สายชาร์จนะครับ ที่เป็นแบบพอร์ต Lightning มีแถมมาให้นะครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเครื่องสำหรับ iPhone 8 Plus เครื่องนี้กัน ด้านล่างมีลำโพงอยู่ 2 ด้านนะครับ ตรงกลางมีรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็เสียบหูฟัง ฝั่งนี้มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับนี่นะครับ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยด้วย ข้อแนะนำนะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อไปแล้วมีรอยนะครับ ท่านสามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ดนะครับ นี่เป็นรายละเอียดโดยรวมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน iPhone 8 Plus ความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับแฟลช LED ตรงกลางมีโลโก้ของ Apple นะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone แล้วก็จะมีวงเล็บเป็น Product หรือว่าเป็น Red Product ของเขานะครับ ซึ่ง iPhone สีแดงทุกรุ่นก็จะเขียนไว้แบบนี้ ถามว่าสีแดงสวยไหมนะครับ แน่นอนว่าสวยสำหรับคนที่ชอบสีแดงนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ มีทั้งสีดำนะครับ Space Gray สีเงิน สีทองนะครับ ท่านชอบสีไหนเข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนได้ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานต่างๆ โดยรวมก็ใช้งานได้ดีนะครับ เราไปดูกันที่เกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้กันสำหรับ iOS เวอร์ชันปัจจุบันเป็น 14.3 นะครับ iPhone 8 Plus เครื่องนี้ความจุ 64 กิก รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ตอนนี้ก็สามารถอัปเดตเป็น iOS 14.4 ได้ ถ้าท่านซื้อไปก็ไปโหลดมาแล้วก็อัปเดตได้นะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ก็ 100%นะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ซื้อไปแล้วถ้ามีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนเครื่องได้ แล้วก็มีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ถ้าท่านมีงบจำกัดก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับสำหรับ iPhone 8 Plus เครื่องไทยแท้ แต่ถ้ามีงบเยอะนะครับ ก็เลือกเป็นเครื่องศูนย์ไทยได้ ส่วน iPhone 6s Plus นะครับ เครื่องนี้เป็นสี Rose Gold นะครับ หรือว่าสีชมพู คือต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ iPhone 6s Plus ราคาถูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอใหญ่เท่ากันเลยกับทางด้าน iPhone 7 Plus iPhone 8 Plus เครื่องก็สวยนะครับ การใช้งานปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็ยังสามารถอัปเดตในส่วนของ iOS 14 ได้ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับอยู่ด้านหน้าเลยนี่นะครับ สีชมพู Rose Gold ก็ต้องบอกเลยว่า สวยนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบสีชมพู ส่วนอุปกรณ์นะครับ มีคู่มือในการใช้งาน รวมไปถึงหัวชาร์จนะครับ ก็จะเป็นเล็กๆ แบบนี้เช่นเดียวกันกับทางด้าน iPhone 8 plus นะครับ มีสายชาร์จ ซึ่งก็จะเป็นแบบพอร์ต Lightning มีแถมมาให้นะครับ รวมไปถึงหูฟังนะครับ แต่ว่าจะเป็นแจ็คขนาด 3.5 มิลนะครับ นี่เป็นข้อแตกต่างของ iPhone 6s Plus แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับสำหรับ iPhone 6s Plus เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องไทยแท้โมเดลไทยนะครับ ประกัน 1 ปีเหมือนกัน ด้านล่างของตัวเครื่องมีลำโพงอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตรงกลางมีรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นรูไว้สำหรับเสียบหูฟังนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะคล้ายกันนะครับกับทางด้าน iPhone 8 Plus ก็คือจะมีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ที่ใส่ซิมการ์ด รายละเอียดโดยรวมเหมือนกันเลยนะครับกับทางด้าน iPhone 8 Plus จะต่างกันตรงที่ iPhone 6s Plus มีรูไว้สำหรับเสียบหูฟังนะครับ แยกจากรูเสียบสายชาร์จ ส่วนทางด้าน iPhone 8 Plus รูเสียบสายชาร์จแล้วก็เสียบหูฟังจะเป็นรูเดียวกัน นี่เป็นความแตกต่าง แต่ว่า body ต่างๆ โดยรวมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบจะเหมือนกันทั้งในเรื่องของหน้าจอนะครับ ที่หน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันนะครับ ก็คือในเรื่องของกล้องหลังที่ iPhone 6s Plus เป็นกล้องเดี่ยวนะครับ แต่ว่าความละเอียดเท่ากันก็คือ 12 ล้านพิกเซล ลองเปิดเครื่องดูนะครับ การใช้งานต่างๆ ผมก็ได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนเกี่ยวกับมือถือเครื่องนี้เวอร์ชันซอฟต์แวร์ปัจจุบันเป็น iOS 14.3 นะครับ เครื่องเป็นโมเดลไทย ขนาดความจุของเครื่องนี้ 32 กิกนะครับ ถามว่าพอไหมก็อาจจะไม่พอแล้วนะครับ จริงๆ ผมแนะนำให้เลือกเป็น 64 กิกขึ้นไปสำหรับสุขภาพแบตของเครื่องนี้ก็ 100%เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ การใช้งานต่างๆ โดยรวมของ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าท่านซื้อไปใช้งานทั่วไปนะครับ หรือแม้แต่ท่านจะซื้อไปเล่นเกมนะครับ ถ้าถามว่ารุ่นไหนเล่นเกมดีกว่า ก็ต้องบอกว่า iPhone 8 Plus นะครับ กล้องดีกว่า แบตอึดกว่า แล้วก็ที่สำคัญ iPhone 8 Plus กันน้ำได้นะครับ ในขณะที่ iPhone 6s Plus ให้กล้องมา 1 ตัว ไม่สามารถกันน้ำได้นะครับ ซึ่งก็มีรายละเอียดต่างๆ ที่ต่างกันเยอะพอสมควรในเรื่องของราคาด้วยนะครับ ยังไงถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหน เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะครับ ว่าถ้าท่านสั่งซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้จะได้ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันที่รุ่นแรกนะครับสำหรับ iPhone 6s Plus นะครับ ถ้าสั่งซื้อวันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,990 บาท เครื่องเป็นเครื่องไทยแท้นะครับ มือ 1 ประกัน 1 ปีเต็ม มีปัญหาภายใน 14 วันเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ กดที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้ ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหน ก็ให้ท่านแตะที่รุ่นที่ท่านสนใจนะครับ อย่างเช่น ถ้าท่านจะซื้อ iPhone 6s Plus เมื่อแตะตรง iPhone 6s Plus แล้วก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะครับ ราคา 999 บาท แล้วท่านก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยสำหรับวิธีการสั่งซื้อก็ไม่ยากนะครับ ส่วนทางด้าน iPhone 8 plus ราคาก็จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ เป็นเครื่องไทยแท้เหมือนกัน มือหนึ่งนะครับ ประกันมีให้ 1 ปีเต็ม ถ้าท่านอยากจะซื้อก็แตะที่ iPhone 8 plus ได้เลยนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้ เสร็จแล้วท่านก็สามารถกดสั่งซื้อได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 8 plus แล้วก็ iPhone 6s Plus นะครับ ย้ำว่านี่เป็นเครื่องไทยแท้ แต่ว่าถ้าท่านมีงบเยอะนะครับ อยากจะซื้อเครื่องศูนย์ไทย ผมก็มีทางเลือกมาให้เหมือนกัน ไปดูกันที่ iPhone 8 plus กันก่อนนะครับ ปัจจุบันมีขายอยู่ทางด้านแอป Shopee สำหรับความจุ 128 กิก เครื่องโมเดลไทยประกันศูนย์ไทยนะครับ ราคา 19,490 บาท ในส่วนของการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะผ่อน 0% ผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เขามีโปร 22 จากทางด้าน Shopee ด้วย ยังไงถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะบอกไว้นะครับว่าเป็นของ Shopee ส่วน iPhone 6s Plus ปัจจุบันเครื่องศูนย์ไทยจะไม่มีจัดจำหน่ายเลยนะครับ ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นี่ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับสำหรับ iPhone 6s Plus ความจุ 32 กิกจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับผ่าน Lazada ราคา 13,900 บาท สินค้าหมดนะครับ ถ้าจะมีให้ท่านสั่งซื้อก็จะเป็นเครื่องไทยเหมือนกัน แต่ว่าราคาก็จะต่างจากเรานะครับ ยังไงแล้วถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อรุ่นไหน เข้ามาพูดคุยมาดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิวสำหรับ iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone 6s Plus นะครับ เครื่องไทยประกัน 1 ปีเต็ม ท่านชอบแบบไหน สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ วิธีง่ายๆในการสั่งซื้อก็คือไปที่ลิงก์ Line แอดด้านล่าง ไปเพิ่มเพื่อนไว้ที่ Line ของท่านได้เลยนะครับ ท่านสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ